ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั๊มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับนี่นะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ ปรากฏมานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u โฟร์ panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ กายเพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok นะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้เลยนะครับ TikTok เพิ่มยอดวิวนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ นี่นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกใช้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นตัวแรกที่เลือกอยู่นี่เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ อ่านในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นยอดวิวตัวนี้เลยนะครับ ยอดวิวก็มีอยู่หนึ่งคนนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยยอดวิวนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองสัก หนึ่งพัน วิวให้ดูนะครับ ค่าบริการเขาจะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกนะครับ ว่าตอนนี้ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงกำลังรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สาม ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ มาดูที่บริการทั้งหมดกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับนี่ครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เลือกดูด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทัก แอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับนี่นะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม กลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดวิวเริ่มทยอยขึ้นบ้างยังนะครับนี่ครับ อ่ะอันนี้นะครับเดี๋ยวผมกด refresh ให้ดูนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกก็มีอยู่ประมาณหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คนนะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มยอดวิวนะครับ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ แล้วก็แถมให้เยอะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมมาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ